เอาล่ะมีกัปตันทีมแล้วเรียบร้อยได้สีแล้วเรียบร้อยนะฮะที่สำคัญต่อไปคือผู้จัดการทีมอ่า
ครับ อ่า
ปีนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไทยของเรานะฮะพี่เจนนี่แล้วก็พี่แอนทองประสมนั่นเอง
ใช่แล้วคุณครั้งที่แล้วคุณพี่
ใช่ ของผมเป็นคุณเจนนี่ครับ
อ่า
ปีนี้คุณคิดว่าในใจคุณอยากได้ผู้จัดการคนเดิมไหมคะ
ปีที่แล้วอยู่กับเจนนี่แล้วได้แชมป์ก็รู้สึกว่าถ้าได้อยู่กับเจนนี่อีกปีหนึ่งก็อาจจะได้แชมป์อีก
อ่า ว้ายนี่ไง
แต่ว่าช่วงนี้พี่แอนเขาฟิตมาก
ก็ไม่ธรรมดา
เผลอๆอาจจะลงไปเตะกับนักแสดงด้วยเลย
เขาคงไม่ทำขนาดนั้นนะคุณเออเขาคงไม่ทำขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองคนมาไหม
อ๋อโทษโทษโทษ ไม่มา
ไม่มา
แต่แต่
มีไหมมีไหม
มีแต่
มีสิคะมีอยู่
มามา
มีมีอยู่แล้วเออ
แล้ว
ซูมมาซูมเข้ามา
เขาส่งมาทุกปี อะไรนะคะ
อะไรนะฮะ
ซูมเข้ามาซูมมาอีก
เออ
พี่โป๊ป
พี่แอ
พี่
เอางี้
นกับเจนนี่อ่ะ
ผมมีมีความคิดเห็นอย่างนี้พี่โป๊ปลองทำกล้องแบบอยู่ๆแบบกล้องมันแกล้งหล่นลงไปข้างล่างอ่ะ
เออ
จะเรียกเสียงฮือฮา
เฮ้ย
ฮือฮาหน่อยเออหรือ
ได้มากอ่า
จริงเหรอ
ยืนได้ไหมฮะ
แน่
จะดีเหรออย่างเงี้ยเหรอ
แน่แน่แน่เห็นป่ะ
ประมาณนี้เหรอ มันไม่เอ้ยไม่ดีมันไม่ดีหรอก
แฟนคลับบอกว่าดีครับพี่ป๊อบ
ผมพูดเลยพี่โป๊ปเขาเหมือนเหมือนสนุกอ่ะเขาเหมือนแบบวิดีโอคอลคนเดียวอ่ะ
เออ พี่ป๊อบต้องกลับมาเพราะว่าผู้จัดการทีมจะต้องมีการเลือกแล้วว่าใครอยู่ทีมไหน
เออ อ่า
ใช่
นะครับซึ่งพี่เจนนี่กับพี่แอนเนี่ยจะอยู่ทีมไหนให้คุณเกรทวรินทร์
อ่า โอเค
ครับ
เป็นตัวแทนอีกแล้ว
เนี่ยผมทำงานหนักเลยพี่ขาเจ็บอ่ะ
กดปุ่ม
เออ
โอเคผมต้องยังไงฮะ
เป็นคนกดปุ่ม
วิธีการยังไงครับบูม
วิธีการง่ายมากๆเลยนะคะพี่พี่เกดเนี่ยจะเป็นคนกดปุ่ม
โอเค
อ่าว่าจะเลือกผู้จัดการ สีไหน
เออ
แรนดอมผู้จัดการ
จะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเพราะตรงนี้จะขึ้นหน้าพี่แอนและพี่เจนนี่
เลือกเหมือนกัน
เอาไง
เออ
เขาจะมีหน้าคืนนี้จะไม่ได้ขึ้นเป็นสีแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคจะเป็นหน้าพี่แอนหรือว่า
หน้าใช่
เออ
คุณเจนนี่แล้วให้ผมไปยืน
ใช่ถูกต้อง
คุณเลือกก่อนคุณต้องยืนยืนเลือก
อ่ะ
เออคุณจะเลือกฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นฮะ
ฝั่งก่อน
อ่ะผมลองยืนฝั่งนี้บ้าง
โอเค
โอเค
แล้ว หน้าใครขึ้นคืออันนั้นคือของคุณ
โอเค
เออพร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะและผู้จัดการทีมของเกรซจะเป็นใครถ้าพร้อมแล้วสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ไอ้ ยังไงฮะ และผู้จัดการทีมสีแดงก็คือ
พี่
คุณ
เจนนี่
เจนนี่เทียนโพสุวรรณ
โอ้โห
อ่า
ครับ
และแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าวันนี้พี่เจนนี่ไม่ได้มาแสดงว่าผู้จัดการทีม
ครับ
สีแดงทีมพี่เกตคือพี่เจนนี่
เออ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มาแต่เขาฝากคลิปมาด้วย
วันนี้ เขาฝากคลิปมาฝาก
อ่า
เออ
ส่งต่อลูกทีม
เยี่ยมมาก
สิ่งที่พี่เจนนี่อยากบอกลูกทีมสีแดง
มีดังนี้ฮะเชิญครับ อ๋อเรื่องราวก็เป็นแบบนี้
ใช่เขาก็
ฮะ
จริงเขาเขาเออ
บอกว่าดีใจมาก
ยังยัง
เขาพูด
สวัสดีค่ะเจนนี่เทียนเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะก่อนอื่นนะคะเจนนี่ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับกัปตันทีมของเจนนี่ด้วยนะคะเพราะว่าเจนจะบอกว่าปีนี้ทีมเราชนะแน่นอนค่ะในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมนะคะแล้วก็คว้าแชมป์มาสองปีซ้อนเลยนะคะต้องบอกว่าปีนี้ยังไงเราก็ได้ถ้วยรางวัลอีกแน่นอนค่ะ เจนฝากบอกพี่แอนด้วยนะคะว่าปีนี้อยากจะให้พี่แอนเตรียมยาดมนะคะยาหม่องพัดลมไปให้พร้อมค่ะเพราะว่าพี่แอนเนี่ยน่าจะต้องวิ่งตั้งแต่ต้นสนามจนถึงท้ายสนามก็เลยไม่รู้ว่าพี่แอนเนี่ยได้เตรียมฟิตร่างกายไว้ขนาดไหนเพราะว่าเวลาทีมที่ชนะมาสองปีซ้อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ชิวๆอะไรประมาณนี้ค่ะจะสนุกขนาดไหนนะคะไปเจอกันที่สนามศุภชลาศัยนะคะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้ค่ะ
สุวรรณครับลิ้นพันเลยไหม คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณค่ะ
ค่ะนี่พี่เจนี่เนี่ยคือเขาเขาบอกว่าแบบไม่รู้ว่าพี่แอนจะฟิตไหมนะ
เออ
เขาขิงนะ
เออ
โอ้เขาเต็มที่เลยคุณความที่มันเคยแชมป์มาก่อนอ่ะจะพูดอะไรก็ได้ไง
ใช่
เออ
คือแบบด้วยความแบบ ฉันก็ฟิตอะออกกำลังกายทุกวันเหมือนกันอะ
ใช
เออ
เออ่ พี่แอนเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ยอม
พี่ป๊อปยังอยู่กับเราไหมฮะพี่ป๊อป พี่ป๊อปอยู่ไหมครับ ไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อย
พี่ป๊อป
ที่ฉันชอบอะ
ฝั่งพี่คือพี่แอนทองประสมฮะรู้สึกไงบ้างครับ
หุยพูดยากอ่ะคือพอเป็นพี่แอนแล้วพูดยากอ่ะเมื่อกี้
เขายังไม่ได้พูดเลยสักคำฮะเขา
เขา
นะ
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเลย
พูดแล้ว
โอ้ยยังไงนะคะพี่ป๊อป
ไม่ได้ยินเสียงครับพี่โป๊ปไม่ได้ยินเสียง
หนูอย่าพูดเยอะดิอย่าพูดนานสิพี่ก็ง่วง
อุ้ย ค่ะ พี่ป๊อปเป็นไงบ้างฮะพี่แอนเป็นผู้จัดการทีมเรา
ได้ยินป่ะ
ได้ยินครับพี่ได้ยินฮะ
ดีเลย์ดีเลย์
ครับ
รอก่อนใจเย็น
แต่ปีนี้จะต้องชนะให้ได้ ครับเพื่อเพราะพี่แอนเขา
อ่ะอ่ะครับ
พี่แอนเขาปีที่แล้วพลาดแชมป์ไปใช่
เติมเน็ตล่าสุดเมื่อไหร่ฮะพี่ป๊อป เติมเน็ตยังฮะที่บ้าน
โทรโทรศัพท์ร้อนโทรศัพท์ร้อน
เออ
เขาอาจจะโทรศัพท์ร้อนคุยนาน
โทรศัพท์มันร้อน
คุณคุณคิงสงสัยพี่ป๊อปตอบคุณคิงหน่อยได้ไหมฮะ
เอ่อคุณโป๊ปครับตอนนี้คุณอยู่ชเวโกโกหรือเปล่าครับ
อย่าตลกคิง
บ้านโดนตัดเน็ตเหรอฮะ
ดี
เออ
ถือว่าดีเหมือนกัน
โอเค
อ่ะ พี่แอนเขาก็ฝากข้อความมาถึงเหมือนกัน
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะแอนเองนะคะนี่ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่แอนได้มาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ อับอายเหลือเกินนะคะไม่เคยได้ถ้วยกับเขาเลยนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่แอนมีความหวังมากว่าปีนี้ เราคงจะได้สัมผัสถ้วยกับเขาบ้างนะยังไงก็เจนนี่ก็อ่อนให้พี่บ้างนะโอ้โหเล่นเต็มที่ไม่นึกถึงความเป็นพี่น้องเลยแบบไม่ได้ละปีนี้เราต้องเอาให้ได้นะคะแล้วก็ปีนี้เรามีความหวังใหม่ค่ะเพราะว่าคุณโป๊ปเขามาเป็นกัปตันทีมคนใหม่เนาะเราก็คิดว่าเขาจะต้องโชว์ฟอร์มเต็มที่หรือถึงแม้ว่าจะเป็นกัปตันทีมแชมป์สองสมัยอย่างคุณเกรซเราก็เชื่อว่าเขาก็เต็มที่เหมือนกันแล้วตัวแอนเองก็มั่นใจว่าปีนี้แอนน่าจะได้ถ้วยนะหมายถึงทีมแอนนะคะก็มาเจอกันนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ที่สนามศุภชลาศัยค่ะเจอกันนะ
คุณพี่แอนด้วยนะคะ
ขอบคุณฮะเป็นความหวังอยู่นะเพราะว่ายังไม่เคยได้ถ้วยเลย
แต่ปีนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ถ้วยมาเป็นของทีมพี่แอน พร้อมกับพี่ป๊บอ่ะพี่ป๊บ
ค้าง
พี่ป๊บไม่ใช่ พอพี่แอนเขาบอกความคาดหวังว่าเขาน่าจะได้ถ้วย พี่ป๊บช็อก
ช็อกช็อกไปเลยเออ
ช็อกค้างไปเลย
ขาขายังเจ็บอยู่เลย พี่ป๊บบอกอย่างนี้
เป็นความหวัง